สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของบ่าวหน่องให้ฟังนะคะ พอดีไม่ได้เอาคอมพิวเตอร์มาก็เลยจะทำให้ไม่ได้ดูภาพบ่าวหน่องนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จึงค่อยให้ดูนะคะ เพื่อนๆก็ไปชมคลิปฉบับเต็มของบ่าวหน่องได้เลยนะคะ เพราะว่าบ่าวหน่องฝันดีมากๆ ในความฝันของบ่าวหน่องนะคะ ก็จะเกี่ยวกับพืชกระท่อม แต่บ่าวหน่องอาจจะไม่รู้ว่าอันนั้นหมายถึงพืชกระท่อม เพราะว่าดร.แต๋วแปลความฝันตามจินตนาการของตัวเองนะคะ ที่ ฝันของบ่าวหน่องจะเกี่ยวกับพืชกระท่อมอ่ะเป็นเพราะว่าบ่าวหน่องเนี่ยฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนาะเขามาขอเหรียญหลวงปู่สวง บ่าวหน่องก็ไม่มีนะบ่าวหน่องก็ไม่มีนะ ไม่มีเหรียญหลวงปู่สวงหรอกแต่ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะให้เนาะไม่ได้คิดจะให้แต่ไม่รู้อะไรดลจิตดลใจเนาะบ่าวหน่องบอกอย่างนั้นไม่รู้ว่าอะไรดลจิตดลใจให้ บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปลองดูให้เนาะผู้ชายคนนั้นเขามาขอนี่ บ่าวหน่องตอนแรกไม่อยากจะให้ไม่คิดจะให้ก็ไม่รู้อะไรดลจิตดลใจก็ทำให้บ่าวหน่องเนี่ย ไปบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะไปดูให้เนาะปรากฏว่าพอไปดูในสต็อกของตัวเองบ่าวหน่องก็เจอเหรียญปู่สวงหนึ่งอันนะเป็นกลมๆเป็นลีๆเนาะหนึ่งเหรียญก็เลยบอกว่าก็เลยเอามาให้แล้วเขาก็จับมือของคนที่มาขอเนี่ย เอาไปเด้อ มีอยู่องค์หนึ่งเอาไปเด้อ แล้วทีนี้ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า จะต้องบูชาเท่าไหร่เหรอ บ่าวหน่องบอกว่าไม่เอาดอกไม่เอาดอกมาขอก็ให้ไงมาขอก็หาให้ไงแล้วทีนี้ไอ้ตาคนนั้นก็บอกว่าไม่ได้หรอกต้องเอาต้องเอาก็คือบ่าวหน่องบอกไม่เอาไม่เอาบ่าวหน่องก็ปฏิเสธไม่เอาไม่เอายังไงก็จะไม่เอาอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ตาคนนั้นก็บอกว่าไม่ได้หรอก จะให้เฉยๆจะให้ฟรีๆแบบนี้ไม่ได้หรอกปรากฏว่าเขาก็ ควักสตังค์ให้นะคะควักสตังค์แล้วก็บ่าวหน่องก็ไม่เอาไม่เอาแบบคะยั้นคะยอก็ไม่เอานะแล้วตาคนนั้นอ่ะเขาก็เลยจับมือบ่าวหน่องอ่ะเอาเงินใส่ไปในมือแล้วบ่าวหน่องก็บอกว่า ไหนๆก็ตั้งใจจะให้แล้วก็จะรับไว้ก็จะรับไว้เพราะว่าไอ้ตาคนนั้นบอกว่าไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกให้แล้วให้แล้วต้องเอาต้องรับต้องเอาก็หมายความว่าอย่างนั้นนะคะแล้วบ่าวหน่องก็หลังจากนั้นบ่าวหน่องก็เห็น หลังจากที่เขาได้พระไปแล้วแล้วก็เอาเงินให้บ่าวหน่องไปแล้วเนี่ยนะตอนที่เคยเป็นหนุ่มๆนะพอหันหลังกลับไปเนี่ย ก็เป็นคนแก่เป็นผู้เฒ่าแล้วแต่งตัวก็คือมีผ้าพาดบ่าเลยนะเอาผ้าพาดบ่าเป็นผ้าสีขาว ชุดก็คงจะเป็นสีขาวเลยเนาะแล้วไอ้ที่ผ้าพาดบ่าเป็นสีขาวเนาะ พอหันหลังปุ๊บก็เป็น คนเฒ่าคนชราไปเลยนะบ่าวหน่องเล่าให้ฟังแบบนั้นก็ จบแค่นั้นแล้วทีนี้บ่าวหน่องก็ฝันต่อไปอีกว่า ตอนที่เห็น ฝันต่อนะอันนี้ฝันที่สองเขาบอกว่า เห็นผู้เฒ่าคนนั้นนะ ตอนที่เดินย่างไปเนี่ยก็คือเอาหลังค่อมด้วยนะหลังค่อมแล้วก็ ตอนที่ก้าวไปเนี่ยก็จะมีเห็นเป็นค้องคือเขาเดินผ่านค้องอะแล้วบ่าวหน่องเขาก็ไปเห็นค้องไอ้ตรงที่เขาไปไหว้พระด้วยนะเขาก็ไปสาธิตให้ดูว่าเขาเห็นเขาฝันว่าเห็นผู้เฒ่าอะเดินผ่านค้องยังไงเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดร.แต๋วจึงจะทำคลิปที่บ่าวหน่องเล่าให้ฟังอีกทีเนาะตอนนี้เล่าคร่าวๆเฉยๆแล้วทีนี้บ่าวหน่องบอกว่า บ่าวหน่องก็มายืนตรงนี้นะแล้วก็ผู้เฒ่าคนนั้นนะก็เดินแบบเดินผ่านตรงนี้ไปนะแล้วก็ผ้าพาดบ่าเป็นผ้าสีขาวเป็นผ้าสีขาวนะคะจากที่เคยเป็นคนหนุ่มเนี่ยพอหันหลังปุ๊บก็เป็นคนแก่นะ ความฝันของบ่าวหน่องมี2ฝันแล้วก็จบแค่นั้นนะดร.แต๋วก็เลย บ่าวหน่องก็บอกว่าเลข5เลข350นะเพราะว่าแบงค์300 3ใบนะแบงค์100 3ใบแล้วก็แบงค์50 1ใบก็เป็น350ดร.แต๋วก็เลยมาบอกว่า ในความฝันของบ่าวหน่องเนี่ยจะหมายถึงพืชกระท่อม เพราะว่าถ้าฝันเกี่ยวกับหลวงปู่สวงเนี่ยจะหมายถึงกระท่อมกระท่อมก็คือพืชกระท่อมนะคะแล้วตอนที่เขาบอกว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยแล้วเขาให้มา350 บาทเนี่ยแล้วตอนนี้พืชราคากระท่อมเนี่ยเขาขายกันกิโลละ350 บาทไงเขาขายกันกิโลละ350 บาทเนาะแล้ว350เนี่ยยังหมายถึงวันที่ ปลดล็อกกระท่อมปลดล็อกพืชกระท่อมเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2564 เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะลงพื้นที่นะโดยเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินของตำรวจนะไปที่จังหวัดตรังนะที่จังหวัดตรังอะเขาเปิดงานเขาทำงานเขาเรียกว่าทำ มีกิจกรรมงานวันปลดล็อกพืชกระท่อมรัฐมนตรีก็เลยนั่งเครื่องบินของกรมตำรวจไปนะคะเครื่องบิน350เป็นของ350นะคะเป็นของกรมตำรวจนะคะแล้วคนที่เป็นคนเนี้ยที่เขาใส่ชุดขาวแล้วเขามีผ้าพาดไหล่เนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันปลดล็อกแล้วไงพอมันปลดล็อกปุ๊บมันก็เลยเป็นชุดสีขาวไงจากเมื่อก่อนเราจะต้องเป็นสีดำเนาะ สีดำสีเทาแบบนั้นนะคะตอนนี้เป็นสีขาวได้แล้วเพราะว่าพืชกระท่อมเนี่ยเป็นพืชที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ทาง รัฐบาลเนี่ยก็ปลดล็อกแล้วว่าต่อไปนะไม่ต้องมาเป็นพืช ไม่ต้องเป็นสารเสพติดแล้วนะเธอสารไม่ต้องเป็นสารเสพติดแล้วนะก็เลยทำให้ผู้เฒ่าคนเนี้ย เป็นชุดสีขาวแล้วเมื่อก่อนเนี่ยสมัยโบราณโบราณเนี่ยนะไปพืชกระท่อมเนี่ยเป็นพวกกระท่อมเนี่ยเขาใช้เป็นตัวยาสมุนไพร มีการทำไว้ในตำรับนะตำรับยานะแก้ท้องเสียนะกระท่อมเนี่ยใบกระท่อมเนี่ยนะเขาเป็นสูตรหมอโบราณเขาเป็นสูตรหมอพื้นบ้านนะจะบอกให้แล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยไอ้พวกวัยรุ่นไงวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาก็มาเอามาเป็นพวก สารเสพติดพวก ผสมกับพวกโค้กนะผสมยาแก้ไอนะเขาเรียกว่า4คูณ100พวกกินแบบโอ้ยสนุกสนานของเด็กนักเรียนนะคะก็เป็นเรื่องของ พอพูดถึง4คูณ100เนี่ยจะหมายถึงเรื่องของยาเสพติด <laughs> ยาเสพติดที่เป็นการพนันเพราะว่า4คูณร้อยเนี่ยก็เหมือนแบบหวยใต้ดินไงหวยเถื่อนเนี่ย4คูณร้อยนะก็คือเหมือนหวยเถื่อนเนี่ยเขาก็หมายถึงพระราชบัญญัติการพนันและจริงๆบ่าวหน่องเนี่ยก็ตอนแรกก็ไม่มีพระนะตอนแรกก็ไม่มีหลวงปู่สวงนะ พอไม่มีหลวงปู่สวงเขาเรียกว่า นันเขาเรียกว่าไม่มีพระก็เรียกว่าพระนันเหมือนที่ดร.แต๋วแปลความฝันให้กับปู่ขอนแก่นเนี่ย ที่เป็นพระนันนะที่เป็นพระนันนะแล้วบ่าวหน่องตอนแรกก็ไม่มีพระหลวงปู่สวงนะเขาเรียกว่าพระนันก็คือไม่มีพระไม่มีหลวงปู่สวงเขาเพื่อจะให้หมายความถึงเรื่องของพระราชบัญญัติการพนัน2478ประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยนะคะเมื่อ79ปีเมื่อ79ปีนะก็ เมื่อ79ปีที่ผ่านมานะประเทศไทยนะคะเป็นประเทศแรกเลยนะที่ประกาศควบคุมการใช้พืชกระท่อมนะ มีการตราพระราชบัญญัติพืชกระท่อมโดยตรงเลยนะโดยตรงเลยนะพ.ศ. 2486 เขาบอกว่าห้ามปลูกและครอบครองรวมทั้งห้ามจำหน่ายแล้วก็เสพในใบกระท่อมนี่เขาพูดเลยนะเขาพูดชัดๆเลยนะ พอปี 2522 เนี่ยพืชกระท่อมเนี่ยเป็นพืชเสพติดนะประเภทที่5ประเภทที่ 5 ตามพระราชบัญญัติ ยาเสพติดให้โทษพ.ศ. 2522 ประเภทที่5เนี่ยก็จะมี4อย่างก็คือมีกัญชามีกระท่อมมีเห็ดขี้ควาย เห็ดขี้ควายแล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งนะจำไม่ได้ นั่นละก็จะมี3อย่างก็จะมี4อย่างนะคะพืชที่เป็นยาเสพติดประเภทที่5จะมีอยู่4อย่างนะคะแล้วเนี่ยพืชกระท่อมอันนี้นะคะกระท่อมอันเนี้ยก็จะครบรอบ1ปีนะคะวันที่24สิงหาที่จะถึงเนี่ย จะครบรอบ1ปี แล้วความฝันของแต่ละคนก็เลยจะทำให้มาเกี่ยวกับพืชกระท่อมเกี่ยวกับ แต่อาจจะไม่รู้ว่าอันนั้นคือพืชกระท่อมแล้วทีนี้ทำไมถึงจะต้องแต่คนเนี้ยทำไมถึงคะยั้นคะยอให้ตังค์350 บาทเนี่ยมันคือการขาย กระท่อมนะกิโลละ350 บาทแล้วที่ทำไมจะต้องให้ตังค์ก็เป็นเพราะว่าเขาปลดล็อก พืชกระท่อมที่จังหวัดตรังไงที่เขา350เนี่ยก็คือเครื่องบินตำรวจที่ไปจังหวัดตรังเนาะเมื่อวันที่24 สิงหาคม 2564 350เนี่ยที่จังหวัดตรังเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้ตังค์เพราะว่า <laughs> ให้สตังค์เพราะว่าเป็น King Air 350 นะคะของ ตำรวจแห่งชาติแล้วทีนี้ ตอนที่บ่าวหน่องฝันเห็นบอกว่าคล้องตรงนี้นะที่คนแก่คนนั้นนะแล้วก็มีผ้าคาดบ่าเนี่ยนะผ้าคาดบ่าแล้วก็มีคล้องเนี่ยตรงเนี้ยหมายถึง ยังหมายถึงเลข12เพราะว่าเลข12เนี่ยจะเกี่ยวกับผ้าเพราะว่าวันผ้าไทยก็คือวันที่12สิงหาคมนะคะปีนี้เป็นปีแรกด้วยนะปีนี้เป็นปีแรกแล้วก็ พืชกระท่อมก็เป็นปีแรกที่ครบ1ปีพืชกระท่อมเนี่ยเขาก็ครบรอบ1ปีเขาก็เลยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะแล้ววันที่12เนี่ยเป็นวันผ้าไทยแห่งชาติของตัวเนี้ยก็หมายถึงพวกนครศรีธรรมราชเนี่ยไอ้ตรงนี้นะคะก็หมายถึงนครศรีธรรมราชพูดถึงผ้ายกอันนี้ผ้ายกเพราะว่าในฝันเนี่ยจะมีผ้าของคนเนี้ยที่เขาคาดบ่าไงที่เขาพาดบ่าไปนะผ้าพาดบ่าเขาหมายถึงผ้ายกคือนครศรีธรรมราชถ้าเราเห็นคล้องอย่างนี้ปุ๊บดร.แต๋วมองว่าเป็นนครศรีธรรมราชเพราะว่าที่นครศรีธรรมราชอ่ะจะมีองค์จตุคามรามเทพไงที่จะเป็นองค์ใหญ่ๆอ่ะที่มีองค์ใหญ่ๆเนาะแล้วองค์ <laughs> เราก็จะจำได้เลยว่าถ้าเห็นคล้องเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นคือองค์จตุคามรามเทพนะคะแล้วก็จะองค์ใหญ่ๆอ่ะอันนั้นคือจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วผ้ายกเนี่ยเป็นของนครศรีธรรมราชที่มีชื่อเสียงที่สุดเลยนะคะแล้วคนเนี้ยที่เขาไปขอบ่าวหน่องเนี่ยเขาหมายถึง ลายขอเจ้าฟ้าเพราะว่าผ้ายกอันนี้ผ้ายกนะคะผ้ายกลายขอเจ้าฟ้าผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรี คือผ้ายกของนครศรีธรรมราชผ้าผืนเนี้ยที่ผู้ชายคนนั้นใส่ชุดแล้วก็ใส่ชุดสีขาวนะแล้วก็เอาผ้าพาดบ่าเนี่ยผ้าพาดบ่าอันเนี้ยหมายถึงลายขอเจ้าฟ้าคือจะผสมผสานกันแล้วที่สำคัญคือกรุงเทพมหานครกับนครศรีธรรมราชก็คือระยะทาง780กิโลเมตรนะคะ780กิโลเมตรซึ่งก็คือพระราชบัญญัติการพนันฝันเนี่ยฝันต่างๆเนี่ยจะสื่อถึงเรื่องของจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพราะว่าดร.แต๋วทำเพื่อศึกษานะคะแล้วก็ศึกษาแล้วก็ถ้ายังไงก็อยากได้ตังค์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ